ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก ทุกๆท่านนะครับ จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมอยู่ในรถ Nissan Serena นะครับ รถคันนี้นะฮะจะให้ทางทีมงานของผมนะฮะได้ทำการอัปเกรด Head Unit ตัวใหม่ ซึ่งเป็นจอปฏิบัติการ Android นะครับผม เพื่อนสมาชิกครับในรถ Nissan นะครับ Serena คันนี้นะครับ ภายในกว้างทีเดียว นะครับ สายบันเทิงมัลติมีเดีย นะครับ จะตอบโจทย์ขนาดไหนในการอัปเกรด Head Unit ตัวใหม่ตามมาชมช่วงหน้าเพราะผมเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมอยู่ในรถ Nissan Serena นะครับรถคันนี้นะฮะได้ทางทีมงานของผมได้ทำการอัปเกรด Head Unit ตัวใหม่ซึ่งเป็นจอปฏิบัติการ Android นะครับ แรมแปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผมมัลติมีเดียภาพและเสียงคมชัดขนาดไหน และรวมไปถึงการเชื่อมต่อสตรีมมิ่งเขาโดดเด่นจริงๆ ตามมาชมครับ เพื่อนสมาชิกครับนี่นะฮะทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ได้ทำการติดตั้งนะครับ จอปฏิบัติการ Android นะฮะขนาด เก้า นิ้ว แรมแปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ดูการติดตั้งนะฮะสวยมากนะครับ การวางตำแหน่งนะครับ และรวมไปถึงนะฮะเพื่อนสมาชิกที่ใช้สมาร์ทโฟนระบบ Android iOS แล้วก็สามารถแชร์ Hotspot ขึ้นไปได้ นะครับ และที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะฮะหน้าจอตัวนี้นะครับเขาสามารถรองรับซิมอินเทอร์เน็ตได้ด้วยเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกแหมขึ้นมานะฮะสตาร์ทรถปุ๊บอ่าท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะฮะได้เลยทีเดียวนะครับอ่านะครับสะดวกสบายจริงๆนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเพื่อนสมาชิกเนี่ยนะฮะเพื่อนสมาชิกอาจจะเห็นกันอยู่แล้วนะฮะนะครับมี เอ ไอ เอส Play นะเพื่อนสมาชิกนะฮะ เข้าสู่ระบบไปเลยนะฮะล็อกอินเข้าไปนะครับและรวมไปถึง Netflix นะครับ ส่วนมากนะครับอ่านี่เลยนะฮะช่องทาง YouTube แน่นอนนะครับผมนะฮะในการเดินทางนะฮะสะดวกสบายนะครับ ดูแล้วแบบแหมผ่อนคลายขนาดไหนแล้วมาดูดิภาพและเสียงอ่ะที่ผมบอกเพื่อนสมาชิก ครับ ทุกอย่างนะเพื่อนสมาชิกนะฮะรถแต่ละรุ่นนะฮะมีฟังก์ชันนะฮะที่พวงมาลัยนะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ รวมไปถึงนะครับปุ๊บอ่าเรามาดูนะฮะ นี่เลยจอบิ๊กบิ๊กดูแล้ว บอกไม่สะใจไม่ได้ต้องบอกว่าสะใจเต็มตานะครับ นะฮะเพื่อนสมาชิกติดแล้วนะครับผมบอกเลยว่านะครับ ออกจากร้านผมเพื่อนสมาชิกนะครับ คงคิดว่าคุ้มค่าเกินราคาที่ติดอย่างแน่นอนครับผม อ่าเห็นไหมครับ ช่องทาง YouTube เพื่อนสมาชิกและรวมไปถึงนะสมาชิกดูสิครับ นี่ผมมาโชว์ตรงนี้นิดนึง Google Map ตรงนี้นะครับ เราสามารถนะครับสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับอ่านะฮะเขาจับเนนี่แม่นยำมากจริง ๆ นะครับ ไฮไลท์เขาเยอะจริงๆ เพื่อนสมาชิกครับ เรามาดู สอง หน้าจอกันบ้างนะครับ ดู YouTube นะฮะ และ Google Map ขึ้นมาควบคู่กันเลยทีเดียว นะครับ ขับรถนะฮะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่านั่งอยู่นะครับ นี่เลยขับไป คุณลูกอยากดูอะไรก็ดูสิครับผมตามสบายก็ให้คุณลูกกดไป คุณพ่อก็ไม่ต้องมารบกวนฝั่งนี้นะ อะไรอย่างนี้ เออ นะครับ เนี่ยเราเพิ่มเสียงลดเสียงได้เพื่อนสมาชิกครับ ดูผมก็อยากจะมา present เพื่อนสมาชิกนะฮะ ให้เข้าใจตัว product ดีๆ สินค้าที่มีคุณภาพและการติดตั้งที่ได้มาตรฐานนะครับ นะฮะ ไอ้หน้าจอตัวนี้นะเพื่อนสมาชิก นะครับ ในรถ Nissan Serena นะครับ ภายในนะฮะผมเขากว้างอยู่แล้วเหมาะสำหรับการเดินทางและนะฮะเหมาะสำหรับผู้บริหารนะครับ เราสามารถนะครับนำจอหน้านะครับมาสู่จอนี่นะฮะเพดานด้านหลังให้ความสุขไปพร้อมกันเพื่อนสมาชิกดูสิครับ นะเราควบคุมที่ด้านหน้านะครับผม อืม นะครับอ่ะดูนะฮะเพื่อนสมาชิกเห็นกันแล้วนะนะผมเลื่อนนะปึ๊บอ่ะ นี่ นะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกครับอ่าเพื่อนสมาชิกดูจอเพดานไหมนะ ผมกด back กลับก่อนนะครับปึ๊บ ผมจะสั่งงานด้วยเสียงนะ นี่เลย การ์ตูน อ่ะเพื่อนสมาชิกครับสะดวกสบายขนาดไหนอ่ะคิดดูแล้วกัน นะฮะ เปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับนะฮะในการอัปเกรดเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับผม สะดวกสบายจริงๆนะฮะ อ่ะโอเคเพื่อนสมาชิกนะครับตรงนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผมต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับที่ให้เกียรติทางผมนะฮะขึ้นมานะครับ present ตัว product นะครับและขึ้นมาอธิบายให้เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับดูช่องทาง YouTube ก็ดีนะครับหรือว่า Facebook นะฮะผมอยากให้เพื่อนสมาชิกนะครับเข้าใจนะฮะว่าร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเรามีสินค้าที่มีคุณภาพ นะฮะและรวมนะฮะการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงานของผมนะครับร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเป็นร้านแห่งแรกในประเทศไทยนะครับที่ได้รับการติดตั้งที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ตรงนี้ผมขอฝากนิดนึงเพื่อนสมาชิก นะครับผมมัลติมีเดียครบถ้วนช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ